ครับก็ ขอสวัสดีนะครับพี่น้องของอนุรักษ์007 Channel ทุกๆท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ อนุรักษ์ก็จะพานะครับพี่ป้าน้าอาไป นะครับขึ้นอ่างเก็บน้ำแม่สอง แล้วก็ชมทิวทัศน์รอบ ทางขึ้นอ่างนะครับ ว่าจะสวยงามแค่ไหนเนาะครับค่ะ ไปดูครับพี่น้อง ครับก็ไปดูกันนะพี่น้องนะ ทางเส้นทางไปทาง อ่างแม่สองนะครับ ปัจจุบันเดี๋ยวนี้นะน้ำอ่างแม่สองออกเยอะเดี๋ยวพี่น้องนะเดี๋ยวผมจะไปดูต้นทางว่าที่อ่างแม่สองนะ น้ำนะครับ ปริมาณอ่างเนี่ยจะมีเยอะแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปชมธรรมชาติไปด้วยนะพี่น้องนะ สองข้างทางเนี่ยโอ้ยสวยงามมากนะครับ มีต้นไม้เนาะ ครับ อยู่หนาแน่นอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นสักนะครับนะต้นสัก นะครับพี่น้องนะครับนี่นะครับบ้านนอกนะครับ อยู่กับธรรมชาติได้ครับดีนะครับ ฝนนี่เริ่มหยุดตกแล้วครับ เมื่อเช้านี้นะครับ โอ้ยเมื่อ 3-4 วันที่ผ่านมานี่พายุเข้าพายุอะไรครับพี่น้องพายุซูลิกเหรอ ก็ออกไปแล้วนะครับ แล้วก็ตามมาด้วย อะไร มาจากประเทศจีนนะครับพายุเขาก็มานะ ครับคลื่นอากาศ ฝนนะครับฝนมันมา พัดมานะครับ นี่แหละครับทางขึ้นไปอ่างแม่สองนะครับ สวยมากนะพี่น้องดูนะครับ สองข้างทางนี่ ต้นไม้นะครับ เนี่ยก็ต้นประดู่เนี่ยนะครับพี่น้องโอ้ต้นประดู่เนาะครับเนี่ยครับ นะ แล้วก็มี ป่าสวนสักที่หน่วยงานราชการเขาปลูกเอาไว้นะครับ ถ้าไม่ปลูกเอาไว้ก็ ไม่รู้แหละนะครับ แต่เราก็ต้องช่วยกันอนุรักษ์ป่าไม้ไปเด้อนะครับพี่น้องคนเหนือเนาะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนภาคไหนเนาะ ต้นไม้นั่นแหละครับสำคัญที่สุดแล้วครับ ตรงนี้นะครับ น้ำป่าไหลหลากนะพี่น้องนะชาวม้งที่อยู่บนดอยนั่นแหละบนภูน่ะนะเมื่อก่อนนี่เขาอยู่กันอย่างมีความสุขนะอยู่เย็นเป็นสุขนะชาวม้งนะแต่หลังจากที่ช่วงหลังๆมานี่หลังจากที่มีอากาศแปรปรวนอากาศวิปริตเนาะ นะครับ ก็จะมีน้ำป่าไหลหลากมาโอ้ยหนีกันจ้าละวันเลยไปแถวที่อำเภอแม่อายนะแถวเชียงรายนะครับเขาจะเป็นเขาไงนะครับ แล้วก็ชาวเขานี่ก็จะขึ้นไปอาศัยอยู่ข้างบนนะ ก็ได้รับความเสียหายอย่าง เป็นวงกว้างนะพี่น้องบ้านก็พังนะที่อยู่ข้างเขาอะ อยู่เชิงเขานะครับเดี๋ยวนี้อยู่ไม่ได้แล้วครับพี่น้องเราต้องมาอยู่ข้างล่างนะครับเพราะว่ามัน ไม่เหมือนสมัยก่อนละเดี๋ยวนี้นะ ครับน้ำป่าเนี่ยถ้ามันมานี่มันมาไวแล้วก็ดินสไลด์ด้วยใช่ไหมฮะนี่แหละครับสองข้างทางนะครับพี่น้องสวยงามเนาะ ผมก็จะขับรถมอเตอร์ไซค์ของผมนี่แหละครับไป เอาภาพที่สวยๆให้กับพี่ป้าน้าอาสองภาคทางที่ขึ้นอ่างไปอ่างเก็บน้ำแม่สองนะครับพี่น้องนะครับนี่แหละครับ ร่มเย็นอากาศเย็นดีมากนะครับ ท่านนักท่องเที่ยวบางท่านเนี่ย ยังไม่รู้นะครับว่า เส้นทางมาอ่างแม่สองเนี่ยนะที่อำเภอสองจังหวัดแพร่เนี่ยมาเส้นไหนนะครับตกสำรวจนะครับ เมื่อก่อนมีนักท่องเที่ยวเยอะนะ ที่มาแถวนี้นะครับ นะมีนักท่องเที่ยวนี่เยอะเลยพี่น้อง มาเที่ยวกันมีร้านอาหารมีอะไรแต่เดี๋ยวนี้นี่ นะครับก็ไม่เห็นมีนะครับนะ นี่แหละครับเขาใหญ่ นะครับหมายเลข2เลยนะครับถ้าเราเอาช้างมาสัก100 เชือกนะพี่น้องเนาะเอามาเลี้ยงอยู่แถวนี้นะครับพี่น้องก็จะเป็นโอ้สถานที่ท่องเที่ยวนี่ อย่างเหมาะเลยนะครับพี่น้องอากาศก็บริสุทธิ์นะครับร่มรื่นอากาศเย็นนะเข้ามาข้างในนี่นะครับนะครับ เข้ามาข้างในก็อากาศเย็นสูดเข้าไปให้เต็มปอดนะครับพี่น้องนะครับเนี่ยนะข้างล่างก็ สวยงามนะครับ โน่นนะครับเขาปลูกข้าวโพดกันเยอะนะครับ แต่ปีนี้นี่ข้าวโพดนี่เสียหายนะครับทางเหนือนะครับ ข้าวโพดนี่เสียหายเป็นจำนวนมากนะครับ เพราะว่าถูกน้ำท่วมนะพี่น้อง ราคาเดี๋ยวนี้เหลือ3 บาทกว่านะครับ กิโลละ3 บาทกว่าข้าวโพดนะครับ นะโอ้โหทำไมมันตกต่ำราคาตกต่ำเป็นขั้นนั้น นะครับผมถามเขานะครับที่เขาปลูกข้าวโพดวันนี้นะครับ เขาบอกว่า3 บาทกว่าจะไม่ได้อะไรนะเนาะ คุณจะมาเหมารวมว่าข้าวโพดถูกน้ำท่วมนะไม่ได้นะครับข้าวโพดมีความชื้นเยอะนะ ฝนตกเยอะนะอ้างสารพัดสารเพก็ไม่ได้นะครับนี่นะครับป่าไม้นี่นะครับพี่น้องเนาะ ร่มเย็นเป็นสุขนะครับ ท่านต้องการที่อยากจะมาเที่ยวที่อ่างแม่สองนี่ติดต่อผมได้เลยก็ได้อนุรักษ์นี่ผมพามาเที่ยวฟรีเลยนะครับเป็นมัคคุเทศก์ให้นะครับ เลี้ยงเหล้าเลี้ยงข้าวก็พอแล้ว <laughs> นะครับ นะครับผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีพิษไม่มีภัยกับใครหรอกครับสบายสบายนะครับก็ให้อยากจะให้คนอื่นมีความสุขนะครับข้างบ้านผมก็มีนะ โฮมสเตย์นะครับเสมยเกยโฮมสเตย์อยู่ข้างบ้านผม50 เมตรนะครับถ้าท่านมานะครับก็ติดต่อผมได้เลยนะครับ 652299501นะครับอนุรักษ์007 Channel นะครับ ผมก็จะยินดีที่จะ ให้ความสะดวกเนาะให้กับพี่ป้านาอานะครับ ท่านที่มาไกลๆเนี่ยบางท่านไม่รู้นะครับ นะครับไม่รู้ว่าที่นี่มีสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ที่อำเภอสองเนี่ยนี่ไงครับ ของฝากฝั่งนี่เต็มไปด้วยต้นไม้นานาพันธุ์นะครับ อยู่ข้างบนพี่น้องนะต้นไม้โอ้โหนะครับเนี่ยข้างล่างเนี่ยนะครับ เยอะแยะนะครับเนี่ยฮะ ร่มรื่นมากระยะทางก็ไปมาสะดวกนะครับลาดยางมาตอยนะครับนี่นะครับพี่น้องนะครับ ทางก็ลาดยางมาตอยนะครับ เข้ามาได้เพราะว่าฝนไม่ตกกับพี่น้องวันนี้นะฝนตกก็เข้ามาได้อยู่แต่ผมขี้เกียจเปียกนะครับ ขี้เกียจเปียกนะต้นนี้ก็ต้นประดู่เห็นไหมฮะพี่น้อง ต้นประดู่นะครับ โอ้ยลมเลื่อนนะครับพี่น้องเนาะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดูอ่างกันครับว่าจะ สวยงามขนาดไหนนะทิวทัศน์มีภูเขาล้อมรอบนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะถ่ายไปเรื่อยๆนะพี่น้องนะครับนะท่านที่รักธรรมชาตินะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้อนุรักษ์นะครับนะกดติดตามนะครับนะ โอ้ยสวนป่าครับพี่น้องต้นไม้ต้นสักเยอะนะพี่น้องนะเห็นไหมฮะต้นสักครับโอ้ยนะครับ นี่แหละครับต้นสัก นี่แหละครับ โอ้ยต้นใหญ่ด้วยพี่น้องถ้าไม่รักษาเอาไว้นี่หมดเลยนะครับหมดป่าเลยนะครับมันมีอยู่นะครับพวกที่มอดไม้นะครับ ทั่วภาคเหนือนี่มีอยู่นะครับเราจะไม่ระบุว่าจังหวัดนั่นจังหวัดนี้ไม่มีมันกันทุกภาคแหละครับนะของประเทศไทยเนี่ยนะครับ สำคัญแต่ว่าท่านเนี่ยจะตัดกันมากน้อยแค่ไหน นะครับ นะ ถึงเวลาแล้วที่จะอนุรักษ์ป่าไม้ไว้นะพี่น้องนะครับเดี๋ยวนี้ธรรมชาติเริ่มลงโทษท่านแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงอ่างแม่สองแล้วนะครับมี ข้างในอ่างเขาก็จะมีตู้เป็นรปภ.นะครับเขาจะดูแลข้างในนี้นะครับ สถานที่ราชการนะครับนะครับตอนนี้เขาอนุญาตให้เข้าแล้วครับ อันนี้ ป้อมยามของเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับสถานที่บริเวณอ่างเก็บน้ำแม่สองนี่ก็ สวยงามนะครับนะนี่ต้นอะไรครับนี่ดอกไม้สวยนะฮะ นะครับอ่างเก็บน้ำแม่สองอยู่ตรงนั้นนะป้ายอยู่ตรงนั้นนะครับ สำนักงานชลประทานที่4นะครับ นะ นี่ต้นเฟี้ยงฟ้านะครับเขาจะปลูกกันไว้ไหนข้างในได้ดอกสีชมพูสวยอ่องตองไม่รู้ไปอยู่ข้างในเขามาทำอะไรกันนะพี่น้อง เนี่ยบริเวณ นี่ก็ห้องน้ำนะครับนะครับเอาไว้กดนะครับอันนี้ก็เมื่อก่อนเขาขายของอยู่ตรงนี้นะพี่น้องนะมีพ่อค้าเขาจะขาย อาหารเปิดร้านเหล้าร้านอะไรแต่เดี๋ยวนี้ก็ คือพูดง่ายๆว่ามันไม่ค่อยจะมีใครมาเที่ยวใช่ไหมครับ เขาก็เลยไม่ เห็นมีใครเข้ามานะครับ โอ้ตายแล้วกู โอ้ตรงนี้นะครับมาแล้วถึงแล้วครับเนี่ยนะครับ ถึงแล้วครับพี่น้อง นะ อ่างเก็บน้ำแม่สองนะครับ สวยสดงดงามนะพี่น้องเนาะ นะครับ ไปเที่ยวชมกับผมนะครับ นี่แหละครับ สองฝากทางเขาก็จะมีปลูกต้นไม้ไว้นะครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูโอ้ศาลานี่สวยนะพี่น้องนะ ศาลาพักใจนะครับ ทางโน้นนะพี่น้อง เดี๋ยวผมจะอันนี้ก็มานั่งอยู่ตรงนี้นะครับ สะดวกจะซื้อเบียร์ซื้อเหล้านะ เขาไม่ได้ว่าหรอกครับ ซื้อมากินกันนะครับแล้วก็จะมี พี่น้องนะครับ ชาวละแวก บ้านท่อสมานเนี่ยนะครับ นะ ท่านที่เป็นชาวอำเภอสองก็จะมีอาชีพประมงหาปลากันนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับเนาะ แต่สวยงามนะครับนะ สวยไหมฮะ นี่แหละครับ น้ำเยอะนะครับนะน้ำอยู่ทางโน้นไปทางโน้นเลยนะครับนี่แหละครับ ทิวทัศน์นี่สวยงามมากนะพี่น้องนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศดีๆเนาะ นะครับ ถ้าท่านว่างเว้นจาก ว่างๆเนาะภารกิจการงานอะไรก็แถวๆชาวบ้านเขาก็จะมาเที่ยวกันนะครับ เอาสาดมาปูนะครับ เป็นครอบครัวก็มานะครับกินข้าว ตำมะฮง เฮ็ดอีหยังกินกันตัวเนาะ หาอยู่หากินกันน้ำนี่แหละพี่น้องเนาะ เว้าอีสานกันได้นะข่อยก็ได้ <laughs> ก็เว้าอีสานจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ อยู่ใส่เนาะลาเนาะคิดฮอดนะครับเนาะ คิดฮอดอีลานะ คิดฮอดสาวแหล่เนาะ เห็นธรรมชาติสวยๆก็อยากจะพาสาวแหล่เนี่ยมาเนาะ มานั่งมายืนเบิ่งไหมนะมายืนเบิ่งน้ำตัวนะ เบิ่งน้ำเบิ่งผู้ตัวนะ คิดฮอดคิดฮอดอีลานะเอานะครับเดี๋ยวก็เราก็ไปดูอยู่ทางโน้นกันนะไปพี่น้องนะนะครับไป อยู่ทางโน้นกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ คำพูดบางครั้งก็อาจจะมีขาดตกบกพร่องไปบ้างพี่น้องนะ ก็อาจจะพูดพลั้งพูดผิดไปบ้างเนาะ นะครับพี่น้องก็อย่าถือสานะครับนะบางครั้งเนี่ยผมพูดนี่จะเป็นอำเภอเนี่ยพูดเป็นจังหวัดเลยก็มีนะพี่น้อง <laughs> นะครับ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับก็มีน้องๆเขาก็มาเที่ยวนะ ถ้าเราเดี๋ยวผมจะโปรโมทให้นะเดี๋ยวก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเยอะนะครับนะมาท่องเที่ยวที่อ่างเก็บน้ำแม่สองเนี่ยเดี๋ยวดูนะครับ อ่างเก็บน้ำแม่สอง จุดตรงนี้นะครับ ภาพอาจจะดิ้นหน่อยพี่น้องขออภัยนะครับ นี่แหละครับอ่างเก็บน้ำแม่สองกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ก็มีสองข้างทางก็ประดับประดาไปด้วยดอกไม้เนาะสวยนะดอกไม้นี่นะ นี่แหละครับใครที่มีความรักก็เอาไปมอบให้แฟนของตัวเองก็ได้นะ พากันมาเที่ยวแล้วก็เสียบหูให้แฟนนั่นแหละครับนะผู้หญิงเขาชอบนะครับนะชอบดอกไม้อะนะครับ เนี่ยครับ นี่นะคนเราบางครั้งมันก็อยู่กับธรรมชาติบ้างนะครับเนาะอยู่กับต้นไม้อยู่กับขุนเขานะครับ จะไปซีเรียสจะไปใช้ชีวิตที่มันอาจจะ เครียดนะไม่ได้ทางนี้เขาปิดนะครับพี่น้องเนาะเขาไปให้ข้าวเขา เข้าได้แค่นี้นะครับนะ กับ ข้างใน เดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดูนะครับคนให้ข้าวได้อยู่นะครับห้ามรถผ่านเฉยๆนะครับ เขาจะเขียนไว้ตรงนี้ว่าห้ามรถผ่านนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปอยู่ตรงศาลาตรงนี้นะครับ เมื่อก่อนผมเคยพาแฟนผมมาอยู่ตรงนี้นะครับ นะ ทำอะไรจ๊ะ
วันนี้มาขายนม
มาขายนมเหรอครับอยู่ข้างในแหละครับ นมนะกินนมแล้วก็ดีสุขภาพแข็งแรงนะเนาะหนู ครับสวยงามนะ กินแล้วหน้าตาสวยเหมือนหนูอ่ะสองคนเนี่ยใช่ไหมจ๊ะ ครับก็ น้องเขามาหาขายนมนะครับ เป็นเด็กแถวอำเภอสองนะครับจังหวัดแพร่นี่แหละครับ
ผมมีคือเอาไว้ ได้ถุงผ้าแถมด้วย นี่เป็นนม
ขายนมอะไรหนูนมยี่ห้ออะไร
เมจิ
อ๋อเดี๋ยวครับ ยี่ห้อเมจิเนาะ ครับ ครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับ ดูอ่างเก็บน้ำแม่สองนี่แหละครับต้น กำเนิดของอ่างเก็บน้ำแม่สองนะครับ น้ำเหล่านี้ก็เขาก็จะปล่อยลงไปนะครับปล่อยลงไปนะครับ ให้กับเกษตรกรนะครับที่ทำไร่ไถนาปลูกข้าวโพดนะครับทำสวนครัวนะครับก็ได้รับน้ำอ่างเก็บน้ำแม่สองเนี่ยนะครับมีประโยชน์เยอะเลยนะครับอ่างนะ อันนี้ข้อดีของอ่างนะครับข้อดีของเขื่อนก็คือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ชาวบ้านก็จะได้เกษตรกรก็จะ ได้นะครับ ใช้น้ำเหล่านี้นะ ในการทำเกษตรนะครับ เกษตรใส่พืช ผลทางด้านการเกษตรนั่นแหละครับนะครับ ก็อาจจะมี เปิดการท่องเที่ยวบ้างนะครับชาวต่างจังหวัดก็มาก็สร้างรายได้ให้กับ คนในชุมชน คนในละแวกใกล้เคียงก็แบบนี้แหละครับนี่นะครับชาวบ้านเขาก็จะมี เรือหาปลาเป็นชาวประมงเนาะกินนอนในเรือนั่นแหละครับ ก็หาปลาส่งลูกส่งหลานเรียนหนังสือเนาะครับ นี่แหละครับ อันนี้ข้อดีของอ่างของเขื่อนนะครับ ผมจะพูดแต่ข้อดีนะครับ ข้อเสียเราไม่ต้องไปพูดหรอกครับ ถ้าพี่ป้าน้าอาอยากจะดูข้อเสียของอ่างหรือว่าเขื่อนเนี่ย นะครับก็ไปดูแถวประเทศจีนนะครับประเทศจีนนี่ เขื่อนหรืออ่างเขาจะเยอะนะครับ เขาผลิตเขื่อนออกมาเนี่ยขึ้นมาเนี่ยที่ประเทศจีนเนี่ยคือว่าเขาต้องการที่จะ ผลิตกระแสไฟฟ้านะครับ ขายให้กับประชาชนของประเทศเขานั่นแหละครับ นะครับแล้วก็รัฐบาลก็ปกครองด้วยระบบคอมมิวนิสต์นะ คุณอย่าไป ห้ามไปปรามไปอะไรเขาไม่ได้หรอกครับนะ ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวก็ติดคุกนะ คอมมิวนิสต์นี่คือว่า ถ้ารัฐบาลจะสร้างอะไรก็สร้างได้เลยนะครับแต่พอเขื่อนแตกมานะครับ พอเขื่อนแตกมานี่โอ้โหยุ่งเลยประเทศจีนเมื่อก่อนนี่มีเขื่อนดินแตกนะครับ สร้างความเสียหายให้ประเทศจีนนี่โอ้ยเยอะเลยที่เมียงซานซีกวางตุ้ง นะครับ ที่ไหหลำที่อะไรอะเยอะแยะนะครับที่ได้รับความเสียหายรถนี่ไหลไปกับน้ำนะครับเป็น หมื่นๆคันนะครับ นะโป๊ะเรือที่อยู่ข้างแม่น้ำนี่สองฝั่งที่เคยเป็นร้านอาหารนี่ ก็ได้รับความเสียหายนะครับ ที่ตกแต่งด้วยมังกรด้วยไฟ ได้ยับมองตอนกลางคืนสวยงามครับถูกน้ำพัดถูกน้ำเขื่อนนี่แหละครับประชาชนได้รับความเดือดร้อนนะครับ ไม่ต้องพูดนะครับพืชผลทางการด้านการเกษตรนะครับ ได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากเลยนะครับอันนั้นนะครับคือเขื่อนนะครับผลเสียของเขื่อนนะ แต่ถ้ามันไม่แตกก็ดีนะครับนี่แหละครับ เราก็จะได้ใช้น้ำกันอย่างอุดมสมบูรณ์นะ จะปลูกจะทำนาทำไร่ได้กี่ ปีละ3 ครั้งก็ได้นะครับเนาะปีละ3 ครั้ง4 ครั้งด้วยแหละครับ นะครับ อันนี้คืออ่างเก็บน้ำแม่สองนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนให้พี่ป้าน้าอานะครับพี่ๆน้องๆนะครับ ได้มาเที่ยวชมดูอ่างเนาะ ครับ ดูธรรมชาติเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะดึงภาพมาใกล้ๆหน่อยนะครับเพราะมันไกลเนาะ เดี๋ยวผมจะดึงภาพเข้ามานะครับ ภาพของอ่างแม่สองนี่นะครับดึงภาพมาแล้วนะครับ สุดแล้วนะครับสุดแล้วนะครับโทรศัพท์มันราคาถูกนะครับพี่น้อง <laughs> มันก็จะดึงมาได้แค่นี้นะครับเห็นไหมฮะไกลๆเนี่ยนะพี่น้องนะครับ สองรอบอ่างนี่ก็ จะเป็นขุนเขานะพี่น้องนะครับขุนเขาก็รอบอ่างสวยงามแล้วก็น้ำก็จะมีอ่าวอยู่ข้างในนู่นนะพี่น้องนะเป็นอ่าวนะครับพี่น้องเข้าไปข้างใน นู่นนะครับ นี่แหละครับ ถ้ามีเรือเนาะครับเรือรับจ้างอะไรก็เข้ามาที่นี่คงจะดีนะพี่น้องนะมีโป๊ะเรือมี สถานเปิดสถานที่ท่องเที่ยวเอาช้างมาไว้ที่นี่สัก100 เชือกเนี่ยนะก็จะเป็นเขาใหญ่ภาค2นะครับ ถ้าท่านจะไปเที่ยวเขาใหญ่ไม่ต้องไปเที่ยวหรอกครับมาเที่ยวที่นี่แหละครับนะ นี่แหละครับเพราะมันไกลไง นะครับมาเที่ยวที่นี่นะครับ เนี่ยมีทิวทัศน์ที่สวยงามมากนะครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวผมจะไปถ่ายด้านหลังให้ดูกันนะครับ นะไปดูข้างหลังกัน นะครับ น้ำเหลือเหล่านี้ถ้าเหลือใช้แล้วก็เขาก็จะไหลลงสู่แม่น้ำยมนะพี่น้องนะ เขาก็จะไหลลงสู่แม่น้ำยม เอากลับไปแล้วเด้อหนู มาเที่ยวเหรอ
มาขายนม
อ๋อได้ขายเยอะไหมจ้าวันนี้
ขาย
อ๋อก็หาขายไปนะ
ว้าวเลย
ครับผม
ผมขอเอง
มาเที่ยงนี้นะครับเจอน้องสาวนะครับมาหาขาย ขายนมนะ ขายนมสดอะนะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับน้ำเหล่านี้นะครับ ถ้าเหลือก็จะไหลลงสู่แม่น้ำยมนะครับพี่น้อง นะ นี่แหละครับ นี่แหละเขาก็จะแบ่งเป็นช่องเป็นช่องเป็นช่องน้ำลงนะ นี่แหละครับ นี่แหละครับจะไปสู่โน่นนะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะดึงภาพมาใกล้ๆเป็นสวนข้าวโพดนะ แถวนี้เนี่ยเกษตรกรเนี่ยเขาจะปลูกข้าวโพดส่วนมากนะครับ ปลูกข้าวโพดนะปลูกไร่ข้าวโพดกันนะครับ สวนครัวนะก็มีนะ ไร่ข้าวโพดสวนครัวนะพี่น้อง แต่ถ้าเป็นถั่วลิสงอะไรนี่ไม่ค่อยจะปลูกกันนะครับส่วนมากจะไปปลูกแถวแถวเชียงรายเนาะแถวแถวอำเภอบางชิ้นนะถั่วลิสงนะครับแถวนี้เขาจะปลูกข้าวโพด ข้าวโพดสัตว์นี่แหละครับ นี่แหละฮะ ทิวทัศน์ที่สวยงามมากเห็นไหมฮะพี่น้อง นะครับโอ้โหทิวทัศน์ที่นี่เนาะครับ ครับก็ที่นี่คืออ่างแม่สองนะพี่น้องนะครับ ผมก็จะให้ดูธรรมชาติอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จะขอ เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยเด้อพี่น้องนะครับนะ ตอนนี้มีคนติดตามอยู่2 คนนะครับ <laughs> ผมเพิ่งจะมาทำใหม่นะครับ อันนี้นี่ผมทำใหม่หมดเลยนะครับ เมื่อก่อนผมเคยมาถ่ายนะ แต่เดี๋ยวนี้ก็ต้องไปล้างข้อมูลโทรศัพท์ก็เลยต้องมาทำคลิปใหม่ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ